พฤติกรรมที่อาจโดนเลิกจ้าง อี พี ห้า รับงานนอกในเวลางาน มีสิทธิ์ถูกไล่ออกทันที
เหรอครับพี่กำลังเร่งครับพี่นี่แหละผมทำให้เวลางานเลยพี่เนี่ยงานจะเสร็จแน่นอนคืนนี้แป๊บเดียวจุ๊บๆครับ
ตัดคลิปไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วครับพี่ผมตัดไปประมาณสองชั่วโมงแล้วครับกำลังโฟเลยครับเมื่อกี้ผมคลิปหนึ่งแถมหนึ่งด้วยครับพี่
ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เฮ้ยทำงานนอกเหรอ
เปล่าเปล่าครับพี่ เปล่าเปล่าครับพอดีพี่พี่พี่เขาสั่งมา
โอ้ยตายแล้วเฮ้ยทำงานนอกเนี่ยรู้เปล่าเดี๋ยวโดนใบเตือนนะเดี๋ยวพี่ออกใบเตือนเลยนะ
ครับพี่
รู้เปล่าเดี๋ยวถ้าทำรอบหน้ามีสิทธิ์โดนไล่ออกเลยนะ
ครับพี่ผมผม
รู้ป่ะเนี่ย
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ